สวัสดีค่ะยายตาพัทยาจ้า พากินอีกแล้วค่ะวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ยายตาพากินแกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้มจ้าหน่อไม้ส้มที่ยายเฮ็ดเองเฮ็ดไว้นี่แหละค่ะแล้วก็ตำบักทั่วจ้าตำบักทั่วเป็นไข่เป็นแทนแก้วจ้าบักทั่วอยู่สวนมันหวานดียายก็เลยตำค่ะเป็นแทนแก้วก็มีผักมีอันปลาแดกตูค่ะปิ้งปลาขาวปลาแดกตูค่ะปลาแดกปลาร้าตัวค่ะแล้วก็อันข้าวเหนียวสารคามจ้าข้าวเหนียวจ้าข้าวเหนียวสารคามมันฮ้อนจ้าหนึ่งแล้วไหมกับผู้อุปถัมภ์อย่างเป็นทางการนะคะน้ำดื่มแม่มดจ้ามาค่ะมากินข้าวน้ำกันค่ะหิวข้าวค่ะผักกับผักชะอมผักกระถินกับมีผักอันนี้มานิดหน่อยจ้าผักค่ะปลาแดกตัวเป็นกินปลาแดกตัวซะเป็นปลาแดก <laughs> ปลาร้าตัวปิ้งค่ะอืมสมน้ำไม่สมปุรุษตัวเผ็ดสะใจจ้ะเผ็ดคักอืมสดน้ำตำบักตัวปลาเดือปลาขาวอืมทั้งข้าวหอนทั้งอืมอืมอืมโอ้ตกแซ่บ แทนแจ่วจ้ะเผ็ดเป็นตะนาย อืมแซ่บ นะเห็ดแต่ใส่แกงแต่เห็ดแต่แกงส้มนะคะเห็ดตอนใหญ่ๆเปรี้ยๆ แกง แกงเหลืองใช่ไหมคะแกงส้ม แกงอัน แกงคั่วแกงส้มหน่อไม้ดอง มันจะมีแบบ กินเปรี้ยๆกับกินไปน้อยๆ อืมแซ่บ ยายตำตะไคร้ <coughs> พริกแห้งจากอันตะไคร้หั่น หอมกระเทียมใส่เกลือจักหน่อยตำจะเป็นน้ำจนพริกเบิ่งบะแดงเลยค่ะแต่ว่าก็เผ็ด ใส่ ใส่ปลาแดกน้ำจักหน่อย บางคนแกงน้ำไม่สมบ่ใส่ปลาแดกยายใส่น้ำปลาแดกน้ำปลาแดกต้ม ไม่เผ็ด ก็กินเนาะ อืม อืม โอ้ยเหียแตกเหียแตก อืม อืมแมงวัน หน่อไม้ส้มกับเผ็ด ตำถั่วกับเผ็ดเข้ากันเข้ากับฮ้อนอ้า แม่ ยายหูยุ่นว่าแม่นของเข้ากันเผ็ดใส่กันแต่ว่าก็อยาก คือว่าเตียงหมด อ่อนมันกรอบ แล้วมีแตะนอนยังไง นอนหลับเป็นโลค่ะมาเฮ็ดหน่อไม้ส้ม อืม ฮ้อนเขากับพ่อ โดดค่ะ โอ้ย สมัคร อืม แซ่บน้ำไม่ส้ม สุเทียส่วนมากเค็มแถวนี้พอดีพอดี ในสองเดือนที่แล้วส้มแซ่บ อืม สิซุปกินอยู่จ้าสิซุปอยู่ แซ่บ บ่เค็มเกินปกติแต่ เฮ็ดสองเทื่อเค็มทั้งสองเทื่อ กินข้าวกินแหน่ทานนี่จะใกล้หมด มันแซ่บ ยำกระดูกไก่ หนึ่งวัน เผ็ดแซ่บนัว ขอบคุณอาหารค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า โอ้ยจ้าเผ็ด เผ็ดเผ็ดแซ่บๆอย่างนี้ก็ตามด้วยน้ำดื่มแมมมอสค่ะ อิ่มแล้วจ้ายายอิ่มแล้ว เผ็ดล้มออกหู ทั้งข้าวฮ้อนทั้งแกงหน่อไม้ส้มทั้งตำบักทั่วมีแต่แนวเผ็ดเผ็ดปะนี่ ของเผ็ดมากินกับข้าวฮ้อนๆก็เผ็ดไปไงปะนี่ แซ่บเผ็ด อืม หายใจก่อน <laughs> จ้า อิ่มแล้วค่ะแซ่บแซ่บจ้ามื้อเนี่ย เอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะมื้อนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเผ็ดเดี๋ยวยายตาไปหากิน ผลไม้ล้างปากคนมันเผ็ดครับ จ้า บ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ บาย